โอ้โห นู่นครับที่ว่า เราชมในคลิปที่แล้วครับ เป็นระเบียงคดฝั่งทางด้านทิศตะวันตกครับ มีความสูงประมาณ ความความยาวประมาณนี้ประมาณสองร้อยสี่สิบหกเมตรนะครับครับจาก นี้ไปถึงนู่นนะครับ แต่ฝั่งนี้จะยาวประมาณด้านหน้านี่จะยาวประมาณสองร้อยเมตรครับ คล้ายๆเป็นลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ ทางด้านข้างนี่จะยาวกว่า นี่ก็เป็นลานธรรมครับโอ้โหนี่ก็สูงมากเลยครับ ดูครับสูงกว่า คล้ายๆรถกอล์ฟอีก ลานธรรม นี่ก็เป็นทางสามปราสาทด้านหน้า โอ้โหนี่เราขึ้นมานี่เราเห็น เจดีย์องค์ปฐมอยู่ ด้านล่างเลยครับนะครับ ก็ได้ดูภาพมุมสูงครับ เมื่อสักครู่เราก็ไปนู่นครับหลังปราสาทหลวงปู่หินครับเป็นปราสาท ขนาดใหญ่ทั้งด้านหลังครับ นี่ครับฐานระเบียงคด โอ้โห สวยงามแล้วก็ยิ่งใหญ่ครับ นี่ต้องมาชมด้วยตัวเองครับ เพราะว่าบางท่านบอกดูในรูปแล้วเหมือนเล็ก ถ้าท่านได้มานี่บอกจะบอกว่าใหญ่มากครับเนี่ย ก็เนื้อที่ประมาณ สองร้อยไร่ครับ นี่ครับเราก็ได้ดู เจดีย์องค์ ปฐม มุมบนนะครับ ตรงนี้จุดนี้ก็มีรูปปั้นของ คล้ายๆเป็นเจ้าชัยวรมันนะครับ น่าจะที่เจ็ด นั่งอยู่แล้วก็รูปปั้นหลวงพ่อโตครับ น่าจะเป็น ลานธรรมครับหลวงตาบอกเป็น ลานธรรมก่อนครับเรา เข้ามาก็ ด้านหน้าก็เป็น สะพานนาคราชครับแล้วก็มาเจอ สามปราสาท ด้านหน้าครับ แล้วก็เดินถัดมาก็เป็นลานธรรมก่อนครับ แล้วก็นู่นครับ ก็จะเจอระเบียงคด ชั้นแรกครับ ชั้นแรกก็กำลังสร้างอยู่เลยครับ เพราะว่าเหมือนหลวงตาบอกมีสามชั้นครับที่เราเห็นเนี่ยฐานสูงแค่ สามเมตรครับ ถัดไปก็สูงประมาณ หกเมตรนะครับ โหอันนี้ก็ อันนี้ก็สูงเหมือนกันนะครับเดี๋ยว หลบขอบดีกว่าเสียว เริ่มปลูกต้นตาลนะครับ ช่วงนี้ฝนก็ กำลังตกนะครับเดี๋ยว ออกใบสีสัน ก็จะเริ่มสวยงามครับเหมือนคล้ายๆว่าก็จะเข้ากับตัวปราสาทด้วย แต่ว่าส่วน รายละเอียดเราก็ ชมในคลิปของเรานะครับ แต่ช่วงนี้ต้อง เก็บข้อมูลก่อนครับเพราะว่าฝนเริ่มมาแล้วครับครับมืดมาเลย ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหลักนะครับ